แม่ค้าโอดฮะงานเกษตรภาคอีสานว่าอย่างนั้นอยู่จังหวัดขอนแก่นนะป่ะ เขาบอกว่าเนี่ยคนเดินเป็นแสนเขากางตัวเลขจำนวนคนเดินให้ดูนี่คนเดินเป็นแสน แต่ไม่มีคนซื้อเลยนี่ แม่ค้าก็ขายซูชินะครับ ขายซูชิไก่ทอดอะไรพวกนี้ ปรากฏโอ้โหนี่ เออมันเป็นขนาดนั้นเลยเลยเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้ซึ่งเอาจริงๆนะ โอ้โหน่าน่ากลัวมากนะท่านผู้ชมเศรษฐกิจตอนเนี้ยคือแอดมินเมื่อวานเนี่ยไปเดิน งานเขาเรียกงานที่ถูปะเตมีอ่ะ นะเขาเรียกเขาจัดงาน งานก็แบบ เขาเรียกว่างานอะไรก็เป็นงานนี่แหละงาน มีคอนเสิร์ตมีขายของอะไรเงี้ยเป็นงานไทยเที่ยวไทยอะไรทั้งอย่างเนี่ยนะซึ่งก็จัดทุกปีอยู่แล้ว แต่ปีนี้นี่เขาโอ้โห ขนลุกท่านผู้ชม นะคือแบบโอ้ยัง <laughs> นี่เหรอสภาพงาน <laughs> คือแบบไม่มีร้านมาเปิดอ่ะ นะ แล้วร้านนี่ก็เปิดแบบห่างๆกันอ่ะเพื่อเพื่อให้มันแบบว่ามันจะเดินเป็นวงกลมรอบสนามกีฬาอ่ะท่านผู้ชม เพื่อเพื่อให้มันมีเขาเรียกว่าไม่ให้มันเหงาอ่ะเขาก็เลยต้องเปิดห่างๆกันอ่ะ คือปีก่อนนะเคยไปนะมันก็ไม่เหงาขนาดนี้นะ เออมันก็คึกคักอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ปีนี้นี่แค่โอ้โหแล้วก็ร้านค้านี่ไม่มาเปิด ร้านด้วยตรงตรงไอ้ตรงบ้านลมตรงชิงช้าสวรรค์อ่ะ เป็นล็อกว่างเลยท่านผู้ชมว่างโอ้โหว่างโล่งเลยอ่ะ พาลูกไปเล่น ไอ้นี่มาไปเล่นบ้านลมไปเล่นม้าหมุนมา คือแบบเห็นแล้วสงสารน่ะสงสารแม่ค้าท่านผู้ชม มันนั่งง้อยนั่งใจหายโอ้โหก็บ่นกัน คนเงียบไม่มีคน เออไม่เชื่อไปเดินได้เขาจะจัดถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ เมื่อวานนี้หนุ่มกะลามานะ เออ ก็แม่ค้าก็เอาแจกบัตรกันเต็มที่อ่ะใครอยากได้บัตรมาเลยมาเลยนะซื้อของแล้วเอาบัตรไปเลยอะไรเงี้ย นะโอ้โห น่ากลัวมากนะนี่ดูทีนี่แม่ร้านค้าก็อ่นโอ้ยท้อแล้วนะเกิดมาไม่เคยเจอเงียบขนาดนี้ท้อแล้วนี่บางร้านอาหารก็ ก็มีโพสต์เต็ม ติ๊กต็อก เลย เงียบจริงๆนะผู้ชม นะเงียบจนขนลุกเงียบปานป่าช้า เออ ใครไม่เชื่อไปเดินดูได้ครับเงียบมากนี่ขนาดวันอาทิตย์นะเมื่อวานก่อนวันอาทิตย์แอดมินไปเดินมาแล้วคิดสภาพ วันจันทร์วันอังคาร เออ นะ นี่ขนาดเขามีเอาพระบรมสารีริกธาตุให้ไปบูชากราบไหว้ด้วยนะ ที่งานธูปะเตมีย์ เขาก็อุตส่าห์มีให้ตรงนี้ให้ไปไหว้เพื่อจะได้ดึงคนมาปรากฏโอ้โหตลาดแบบ โอ้ย นะเงียบสุดๆนะครับแทบจะไม่มีคนเลย นะพ่อค้าก็พูดโอ้เงียบโล่งเนี่ย อืม นะเงียบเป็นเสียงเดียวกันทั้งประเทศ นะ นึกว่าจะเป็นแต่แค่ภูปะเตมีที่ไหนได้นี่ตลาดเนี่ยเกษตรแฟร์ภาคอีสาน โอ้โห เงียบคือกันนะผู้ชม เป็นไงล่ะเออ เนี่ยนะฮะ มาอยู่สามเดือนเงียบมาก เงียบจนแบบ น่าใจหายเออ นะ สุดๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยน่าสงสาร
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ